หยุดดราม่ามาเสิร์ฟความหวานกันพี่น้องคะสำหรับคู่แพรวพราวแสงทองกับซันวงศธรค่ะ ที่หลายๆคนนะคะ จับตามองมากๆ นั่นก็คือวันสำคัญที่ทางด้านพระเอกซันวงศธรนะคะ ได้ออกมาประกาศก้อนหน้านั้นแล้วว่าวันที่ 8 ที่ 9 จะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้กับแฟนคลับ FC แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ให้กับแพรวพราวแสงทองด้วยพี่น้องคะหลายๆคนที่นี่จ้องรอฟังข่าวดีนะคะ ที่ซันวงศธรเพิ่นสิมีเซอร์ไพรส์อีหยังให้กับแฟนคลับ FC และกับแพรวพราวแสงทองค่ะ แล้วล่าสุดพี่น้องคะพระเอกซันนะคะ ได้ออกมาโพสต์แบบนี้ถึงแพรวพราวแสงทองนะคะ บอกว่าเอื้อยครับ จะถึงวันสำคัญแล้วนะวสันพี่น้องคะนี่คือซันวงศธรค่ะ ที่โพสต์ถึงแล้วก็มีรูปคู่ของแพรวพราวแสงทองกับพระเอกซันด้วยนะคะ ขอบอกเลยว่าหวานมาก ค่ะพี่น้อง แล้วแฟนคลับ FC ที่นี่พี่น้องคะต่างก็ออกมาคอมเมนต์พี่น้องคะว่าเรื่องที่พระเอกซันจะเซอร์ไพรส์นี้มันคืออะไรนะคะ ทางด้านพระเอกซันโพสต์แบบนี้ค่ะแพรวพราวแสงทองค่ะออกมาคอมเมนต์ใต้โพสต์เลยพี่น้องบอกว่าลุ้นตื่นเต้นอยู่เด้อว่าสันพี่น้องค่ะแพรวพราวแสงทองนะคะ แล้วก็มีแฟนคลับค่ะออกมาคอมเมนต์ต่ออีกนะคะ บอกว่ารัก SP เด้อจ้ากำลังใจให้จ้าหญิงแกร่งของเอื้อยว่าสันพี่น้อง อยากได้ยินข่าวดีจัง SP นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เหมาะสมกันนะคะ ขอให้รักกันนานๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนค่ะ ขอให้พี่แพรวมีความสุขนะคะ เดินหน้าสู้ต่อไปนะคะ พี่น้องว้าวว่าสันพี่น้องค่ะน่ารักมากเลย แม่ก็ตื่นเต้นนำเด้อลูกนะคะ พี่น้องคะตื่นเต้นรอแล้วครับว่าสันพี่น้องตื่นเต้นรอชมค่ะนะคะ ฮิวลุ้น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 ครับ ลุ้นกว่าหวยรางวัลที่หนึ่งอีกว่าสันพี่น้องลุ้นกว่าหวย ก็วันสำคัญนี้แหละว่ารักเลยว่าสันพี่น้องคะ FC ลุ้นมากเลยจ้า อย่าให้ผิดหวังนะคะ บอสซันลุ้นยิ่งกว่าหวยอีกว่าสันพี่น้อง พี่น้องคะมีแต่แฟนคลับ FC บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆสำหรับข่าวดีในวันสำคัญวันที่ 7 ที่ 8วันที่ 8 ที่ 9 นี้นะคะ พี่น้องคะหนูทำให้แม่ๆมีความสุขอีกแล้วว่าสันพี่น้องคะให้พ่อมาขอแน่ ให้พ่อมาขอแน่เลยใช่ไหมคะว่าสันพี่น้อง อีก 5 วันนับถอยหลัง รอในกลุ่มแล้วเด้อพี่น้องมึงดู แฟนคลับของ SP คือบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะคะสำหรับบ้านหลังนี้จะไม่มี F จะไม่มีดราม่าพี่น้องคะบ้าน SP เป็นบ้านที่รักแพรวซันมากๆ เป็น บ้านที่ให้กำลังใจให้ความสุข ให้พลังบวกกับแพรวพราวแสงทองกับพระเอกซันวงศธรมากๆ พี่น้องคะจังใดก็ตามสร้างพี่น้องยายสิทธิ์ก็อยากอ่านคอมเมนต์ให้พี่น้องได้ฟังถึงความ หลากหลายของ FC ที่เพิ่นเขามาแสดงความคิดเห็นเนาะพี่น้องคะบางคนก็บอกว่า แฟนสวยน่ารักมากองเลยแต่งเลยว่าสั่นพี่น้องคะสวยหล่อแม่ลุ้นมากเลย นับวันรอแล้วครับ น่ารักมากสมกันมากเลยพี่น้องนี่คือกระแสของบ้านฮัก เพชรก็คือเพชรเม็ดงาม พระเอกตาถึงที่มองเห็นเพชรเม็ดงามเม็ดนี้ สวยหล่อเหมาะสมกันมากค่ะ ขอให้กอดกันแน่น ๆ สร้างอนาคตไปด้วยกัน ขอให้มีความสุขทุกๆวันค่ะ โอ้ยชื่นใจจังพี่น้องคะมาอ่านคอมเมนต์แบบนี้ก็มีความสุขคือกันเด้อผู้เฮ็ดข่าวก็มีความสุขพี่น้องคะถ้าเฮ็ดข่าวดราม่าแล้วก็ พี่น้องเมื่อยอีหลีพี่น้องแต่ก็ต้อง เฮ็ดอันคะเข้ากันไปเนาะพี่น้องการทำงานก็มีทั้งบวกทั้งลบเหมือนกันพี่น้องคะถ้าเฮามาเฮ็ด งานซึ่งเป็นพลังบวกแบบนี้ก็ชื่นใจจริง ๆ พี่น้องคะสำหรับพลังบวกของบ้านฮัก SP พี่น้องคะพิสูจน์รักแท้ให้ชาวโลกรู้ไปเลยค่ะ เห็นมันดราม่ากันทุกวันที่โจมตีพระเอกนางเอกจัง สงสารเลยสู้ๆ ให้กำลังใจขอให้ก้าวผ่านทุกอย่างให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ SP มึงดูพี่น้อง คนที่เพิ่นให้กำลังใจพี่น้องคะ รอชมนะคะกำลังใจในการทำงานให้เสมอค่ะ นี่คือ FC ชื่นชมนะคะ สวยหล่อน่ารักเคียงข้างเดินด้วยกันตลอดไปนะคะ สร้างสรรค์สิ่งที่ดีต่อไปค่ะป๊าดเอื้อยสวยบักลากะล่อสันพี่น้องคะ นึกเห็นภาพเลยวันที่พระเอกนั่งคุกเข่าขอนางเอกแต่งงานสวมแหวนเพชรเม็ดโตๆไผสิบ่คิดข่อยคิดไปก่อนละข่อยฟีนข่อยอยากให้เป็นอย่างที่คิดนางเอก ข่อยต้องมีวันนี้นางเอกข่อยต้องมีวันนี้ข่อยคิดไปก่อนเลยว่าซั่นพี่น้องคะ พี่น้อง ยายศรีขออนุญาตอ่านคอมเมนต์เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นอีหยังที่มีความสุขพี่น้องมีแต่คนให้กำลังใจ เชื่อมั่นว่า SP นะคะ เมื่อมาเห็นแฟนคลับ FC ที่เข้ามาเป็นพลังบวกให้แบบนี้ เชื่อมั่นว่ามีกำลังใจเฮ็ดงานขึ้นอีกหลายเลยแหละพี่น้องคะ นี่คือความรักความเมตตา แห่งบ้านรัก SP พี่น้องคะมีแต่คนให้กำลังใจ อันนี้คือ ความสุข ความสุขที่เฮาหาได้จากคนรอบข้างพี่น้องคะ อย่าลืมว่า คู่ของแพรวพราวแสงทองกับพระเอกซันวงศธรเนี่ย ฝากไปถึงนี่คือ ยายสิทธิ์ฝากไปถึงพระเอกซันวงศธรพี่น้องคะ ต้องหนักแน่นมากๆ ต้องอยู่เคียงข้างกับแพรวพราวแสงทองให้ตลอดรอดฝั่ง อย่าสิเฮ็ดให้คนว่าให้ค่ะพี่น้องคะ อยากให้แพรวพราวแสงทอง ผู้หญิงคนนี้ที่สู้มาทั้งชีวิต ได้เพิ่นมีความสุข กับอยากให้แพรวพราวแสงทองได้พบรักแท้พี่น้องคะ ค่ะ เพราะว่าไผกะซ่างที่ยืนเคียงข้างแพรวพราวแสงทอง รับรองเลยว่าอนาคตพดรุ่งโรจน์แน่นอนพี่น้องคะ เพราะว่าเธอเป็นหญิงแกร่งนะคะ แต่ซันวงศธรก็ต้องมีใจหนักแน่น เพราะว่ากระแสดราม่าของแพรวพราวแสงทองคือบ่ยอมลดละ แล้วก็เป็นอีหยังที่หนักหนาสาหัส เป็นอีหยังที่ถาโถมมากๆเลยนะคะ ก็อยากฝากไปถึงพระเอกซันวงศธรให้ยืนเคียงข้างแพรวพราวแสงทอง อย่าไปย้อนดูอดีต คนเรามีอดีตทุกคน ชั่วดีมีหมดพี่น้อง ถ้าเฮาสิคิดแบบนั้นนะ บ่มีผู้ใดปลอดอ้อยส้อยจักคน บ่มีผู้ใดเต็มร้อยจักคนดอก แพรวพราวแสงทองเนี่ย ถ้าจะคิดถึงความที่บ่ดีของนาง บ่ได้หลายเลยพี่น้องคะ คนอื่นยิ่งกว่านี้เยอะแยะมากมาย แต่ก็ไม่เป็นประเด็น แต่สำหรับแพรวพราวแสงทอง ก็คือกระแสคอมเมนต์เนี่ย มันเกิดจาก FC แม่นบ่พี่น้อง แล้วก็มี FC สองกำสองฝ่ายที่นี่ ฝั่งที่ชอบเนี่ย อย่าง SP เนี่ย เพิ่นชอบแพรวพราวแสงทองกับซันแม่นบ่พี่น้อง ก็จะมีแต่เรื่องดีๆแบบนี้แหละ ถ้า FC ที่ไม่ชอบเข้ามาก็จะเป็นดราม่าแหละทีนี้พี่น้องคะ นี่แหละมันบ่จบกับตรงนี้แหละพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด พากันแก้ไขแบบใด เฮาอยากให้เพิ่นได้ใช้ชีวิตแบบมนุษย์ทั่วไป อยากให้แพรวพราวแสงทองกับพระเอกซันวงศธรนะคะ ก้าวผ่านทุกกระแสดราม่า อยู่นำกันครองรักกันไปโดนๆ ยืนเคียงข้างกันนะคะ พี่น้องคะ อันนี้ก็สุดแต่บุญวาสนาคือเก่านั่นล่ะ บัดสุดท้ายก็ได้พี่น้องคะ จบยังไงก็รอดูพี่น้องคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ จั่งใดก็ลุ้นข่าวดีกับพระเอกซันวงศธรนะคะ ขนาดแพรวพราวแสงทองยังตื่นเต้นเลยพี่น้อง เฮาก็ตื่นเต้นคือกัน เข้ากลุ่มรอเลยค่ะพี่น้องคะ วันที่ 8 วันที่ 9 นะคะ บ่ 8 กับ 9 นี่แหละพี่น้อง เพิ่นเกริ่นๆไว้แล้วนะคะ สำหรับเรื่องนี้ค่ะ ฝากแฟนๆของ SP นะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ